ปฏิบัติการลับสุดยอดก่อนตัดสินใจลอยตัวค่าเงินบาทในตอนเช้ามืดของวันพุธที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ มีคนที่รู้เรื่องในฐานะเจ้าหน้าที่ของรัฐที่ต้องตัดสินใจระดับนโยบายอยู่ ห้า คน คือนายกรัฐมนตรีพลเอกชวลิตยงใจยุทธ นายธนงพิทยะ รัฐมนตรีคลัง นายเริงชัยมรกานนท์ ผู้ว่าแบงก์ชาติ และรองผู้ช่วยผู้ว่าแบงก์ชาติอีกสองคน คือนายชัยวัฒน์ วิบูลย์สวัสดิ์ และนายสิริการเจริญดี ซึ่งทั้งห้าคนกลุ่มความลับสำคัญที่สุดของประวัติศาสตร์เศรษฐกิจของประเทศไทยไว้ สี่นาฬิกาของวันที่ สอง กรกฎาคม แบงก์ชาติได้โทรศัพท์เรียกเจ้าของธนาคารพาณิชย์ และฝ่ายค้าเงินของธนาคารมาประชุมเวลา หกโมงเช้า ซึ่งมีวาระสำคัญที่ได้แจ้งให้รับรู้ คือเรื่องการเปลี่ยนแปลงระบบอัตราแลกเปลี่ยน ที่มีการประกาศอัตรากลาง ในแต่ละวันเป็นระบบที่ให้ค่าเงินบาท เปลี่ยนแปลงไปตามภาวะตลาด แบบ Managed Float หรือแบบลอยตัว เจ็ดโมงเช้าสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ประกาศข่าวกระทรวงคลัง และแบงก์ชาติเปลี่ยนระบบอัตราแลกเปลี่ยน จากตะกร้ามาเป็นลอยตัว แปดโมงครึ่งภายในห้องเดียวกันกับคณะแบงก์ชาติ ได้ชี้แจงเรื่องลอยตัวค่าเงิน
แล้วทำไมเราถึงใช้ระบบอัตราแลกเปลี่ยนแบบลอยตัว ซึ่งเราคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุด สำหรับเศรษฐกิจของประเทศไทยทั้งในระยะสั้น และระยะยาว เชิญครับท่าน
ครับกราบเรียนท่านผู้ชม ที่เคารพ ในการเปลี่ยนแปลงระบบอัตราแลกเปลี่ยนในครั้งนี้อย่างที่ ท่านรัฐมนตรีได้กล่าวนำไปแล้วนะครับว่าเป็นประวัติศาสตร์แรกระบบอัตราแลกเปลี่ยนเดิมนั้น ซึ่งใช้กล่าวนั้นเนี่ยอัตราที่เราประกาศตอนเช้าไม่สามารถเปลี่ยนแปลงไปได้นะครับ
มาวันนี้แม้เวลาจะผ่านไป สิบเจ็ด ปี แต่ร่องรอยความเสียหายยังคงมีให้เห็นอยู่จวบจนทุกวันนี้ และคาดว่าจะยังคงได้เห็นต่อไปเรื่อยๆ อีกไม่น้อยกว่า สิบ ปี ร่องรอยที่ว่านี้สะท้อนผ่านตัวเลขหนี้ของกองทุนเพื่อการฟื้นฟูและพัฒนาสถาบันการเงิน เอฟ ไอ ดี เอฟ ซึ่งปัจจุบันมียอดคงค้างกว่า หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านบาท นอกจากนี้เศรษฐกิจไทยต้องเผชิญกับปัญหามากมายที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ทั้งวิกฤตการเงินโลก ปัญหาน้ำท่วม และความไม่สงบทางการเมือง แต่ก็สามารถผ่านพ้นไปได้อย่างมีเสถียรภาพ ทั้งภาคการเงิน อัตราแลกเปลี่ยน ธนาคารพาณิชย์ แต่ยังคงต้องปรับตัวเพื่อเพิ่มศักยภาพ ด้านเศรษฐกิจในช่วงระยะกลาง และยาวให้แข็งแกร่งขึ้น โดยเฉพาะพัฒนาเทคโนโลยีการผลิตพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ด้านการขนส่ง พลังงาน และพัฒนาแรงงาน เพื่อให้ไทยได้ประโยชน์จากการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกให้มากขึ้น
สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมาก็เราก็ได้ คืบหน้าไปค่อนข้างเยอะนะ ก็เป็นการทำงานหนักของทุกฝ่ายที่ที่เกี่ยวข้อง เอ่อก็จะเห็นว่าความจริง สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมาเนี่ย เอ่อ เราผ่านสิ่งแวดล้อมที่ เอ่อน่าท้าทายอย่างยิ่งมา พอสมควรทีเดียวนะฮะ เอ่อ ไม่ว่าจะเป็นวิกฤตการเงินโลกซึ่งรุนแรงมากนะ ปีคศศูนย์แปด ศูนย์เก้า เอ่อหรือว่า ภายในของเราเองก็มีอย่างเช่นน้ำท่วม ความไม่สงบทางการเมืองเนี่ย คือเรียกว่า สิบเจ็ด ปีนี้เราเศรษฐกิจเราเนี่ย ผ่าน อะไรต่างๆโชคโชนพอสมควร ก็จะเห็นว่าโดยรวมนะที่เรามายืนอยู่จุดนี้ได้เนี่ยเศรษฐกิจการเงินของประเทศเนี่ยมีเสถียรภาพ พอสมควรทีเดียวนะฮะที่เราสังเกตเห็นในในระยะปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ตลาดเงินตลาดอัตราแลกเปลี่ยน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบธนาคารพาณิชย์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพวก ภาคธุรกิจ โดยรวมนะฮะ ทั้งหมดก็ก็จะเห็นว่าไอ้การทำงานหนักของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องหลังจากวิกฤตครั้งนั้นเนี่ยมันก็ส่งผลที่ ที่ดีทำให้เราขณะนี้ยังยังยืน ยืนอยู่ได้มั่นคงพอสมควรนะฮะพูดถึงเศรษฐกิจการเงินของประเทศ ก็ให้เวลา เป็น เป็นเป็น เป็นสถานการณ์ที่ให้เวลากับส่วนอื่นๆได้ปรับตัว
สำหรับการป้องกันและปรับตัว หลายภาคส่วนได้มีการส่งเสริมให้ประชาชนรู้จักการออม เช่นสมาคมธนาคารไทย ได้เตรียมข้อเสนอการจัดทำสถาบันการเงินชุมชน ให้ความรู้ประชาชน และมีมาตรการป้องกันความเสี่ยง พร้อมเสนอให้มีการดึงกลุ่มสหกรณ์ออมทรัพย์ เข้ามาในเครดิตบูโร เพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างกัน และนำข้อมูลของแต่ละหน่วยงานมาพัฒนาให้ดีขึ้น
ก็อย่างที่เล่าให้ฟังว่าเศรษฐกิจการเงินเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดูแล เสถียรภาพ ในระยะ ระยะสั้น แต่ว่าพอพูดถึงระยะปานกลาง ระยะยาวเนี่ย เศรษฐกิจเราจะเข้มแข็งหรือเปล่าเนี่ยมันอยู่ที่ ความเข้มแข็งด้านอื่นๆ โดยเฉพาะความเข้มแข็งทางด้านอุปทานของระบบเศรษฐกิจ ระบบการเงินเนี่ยค่อนข้างทางด้านด้านอุปสงค์คือด้าน demand แต่ว่าเศรษฐกิจเราจะเข้มแข็งไม่เข้มแข็งเนี่ยหลายอย่างขึ้นอยู่กับด้าน supply ในที่นี้ไม่ว่าจะเป็นภาคเกษตรภาคอุตสาหกรรมภาคบริการ เราจะเห็นว่าเศรษฐกิจไทยในเวลานี้มีความท้าทายทางด้าน supply เนี่ยอยู่ค่อนข้างมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของข้อจำกัดในเรื่องของ เอ่อโครงสร้างพื้นฐานทางกายภาพ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ความสามารถของคน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การขาดแรงงานที่จำเป็น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรู้ทางด้านเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์ ต่างๆเหล่านี้เนี่ยเป็นความท้าทายอย่างยิ่ง
ในแง่ความเปลี่ยนแปลงของการลอยตัวค่าเงินบาทตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะครับหรือต้มยำกุ้งเนี่ยนะครับ สิ่งปัจจุบันที่เห็นแตกต่างกันไปก็คือว่าตอนนี้เนี่ยภาคของบริษัทจดทะเบียนเนี่ยนะครับมีความแข็งแรงมากขึ้นนะครับตัว reserve นะครับตัวเงินทุนสำรองของธนาคารกลางประเทศไทยเนี่ยก็ถือว่าสูงมากนะครับอันนี้คือตอนนี้เนี่ย reserve ของเราเนี่ย เมื่อเปรียบเทียบ percentage ของ จี ดี พี เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นอันดับสองของเอเชียนะครับฉะนั้นเนี่ยวิกฤตที่เกี่ยวกับค่าเงินเนี่ยนะครับที่ทำให้เงินเงินทุนไหลออกเนี่ยแรงๆเนี่ยคงไม่มีอีกนะครับฉะนั้นก็คือเราเห็นภาคเอกชนมีความแข็งแรงเพิ่มขึ้นนะครับภาครัฐนะครับตัวหนี้สาธารณะต่อ percentage ของ จี ดี พี ก็ค่อนข้างที่แข็งแรงนะครับฉะนั้นเนี่ยก็คือใน เมื่อเปรียบเทียบต้มยำกุ้งนะครับปัจจุบันเนี่ยภาค เอกชนต่างๆเนี่ยนะครับมีความแข็งแรงนะครับแต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือว่าภาคของภาคครัวเรือนเองนะครับตอนนี้คือหนี้ หนี้ครัวเรือนนะครับต่อ percentage ของ จี ดี พี เนี่ยขึ้นมาค่อนข้างมากนะครับก็อยู่อยู่ประมาณสัก แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับมีความแตกต่างกันสมัยเมื่อเปรียบเทียบกับสมัยต้มยำกุ้งนะครับช่วงนั้นหนี้ครัวเรือนของเราเนี่ยค่อนข้างต่ำนะครับฉะนั้นเนี่ยมันมีความเปลี่ยนแปลงนะครับจากหนี้เอกชนไปสู่หนี้ครัวเรือนนะครับฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องจับตาดูหนี้ครัวเรือนนะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยคือพวกภาคการเอ่อภาคเอ่อเงินทุนสำรองนะครับรวมทั้งหนี้สาธารณะต่างๆเนี่ยของเราถือว่าค่อนข้างต่ำนะครับเงินทุนสำรองของเราแข็งแกร่งนะครับฉะนั้นเนี่ย ผมคิดว่าเราคงไม่เกิดวิกฤตอีกนะครับถ้าเราสามารถควบคุมตัวหนี้ภาคครัวเรือนได้ครับ
ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นวิกฤตที่มันเกิดขึ้นหลาย ๆ อย่าง แต่ว่าที่สำคัญที่สุดก็คือว่ามันเป็นวิกฤตที่เกิดขึ้นกับสถาบันการเงินนะครับแล้วก็เป็นวิกฤตที่เกิดขึ้นจากการกู้ยืมเงินแล้วก็ใช้ไม่ค่อยถูกประเภทเท่าไหร่นะครับ จากวันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยชัดเจนมากก็ทำให้ ภาคธุรกิจเองสถาบันการเงินเองมีความระมัดระวังนะครับในเรื่องของการ กู้เงินนะครับถึงแม้ในช่วงหลังจากปี เก้าเจ็ด มาแล้วเนี่ยเราก็เข้ามาสู่ช่วงของวิกฤตในช่วงปี ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยก็เป็นช่วงที่สภาพคล่องทางการเงินของโลกเนี่ยก็เพิ่มขึ้นนะฮะดอกเบี้ยก็ต่ำแต่ว่าเราก็จะเห็นชัดว่า ภาคธุรกิจของเราเองหรือสถาบันการเงินเองก็ไม่ได้ เสียวินัยทางการเงินนะครับก็ยังคงรักษาวินัยทางการเงินอยู่ก็ไม่ได้มีการกู้เงินอะไรมากมายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปี เก้าเจ็ด เนี่ยต้องถือว่าเป็นปีที่ช่วย ทำให้ทุกคนมีความระมัดระวังตัวแล้วก็อาจจะบอกได้ว่าเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ในปี ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ของเราเนี่ย ไม่ได้รับผลกระทบเหมือนประเทศอื่นๆนะครับซึ่งมีการก่อหนี้มากมีการใช้เงิน ทุนจากต่างประเทศค่อนข้างมากนะครับอันนี้คือภาพที่เห็นชัดเจนนะครับ
ส่วนผลกระทบที่เกิดขึ้นกับนักลงทุนที่ลงทุนในหุ้นนั้น ปัจจุบันถ้าหากมองหุ้นส่วนใหญ่ที่มีผลกำไรในตลาด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะมาจากกลุ่มธนาคารพาณิชย์ กลุ่ม Property เป็นหลัก ซึ่งในปัจจุบันกำไรของตลาดได้ถูกกระจายออกไปในกลุ่มของสถาบันการเงินประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รวมทั้งกลุ่มพลังงานสื่อสาร ซึ่งโดยรวมแล้ว Property ได้มีการกระจายค่อนข้างดีมากในปัจจุบัน
อันที่เกิดในช่วงวิกฤตต้มยำกุ้งเหตุการณ์มันแตกต่างจากปัจจุบัน เพราะว่าเหตุการณ์ตรงนั้นเกิดจากเรามีการลงทุนเกินตัวลงทุนจำนวนมาก เนื่องจากมีเงินทุนที่ราคาดอกเบี้ยต่ำเนี่ยเข้ามา เนื่องจากการเปิดพันธะข้อที่แปดทำให้เงิน โฟลว์ เข้ามามาก ผู้ ผู้ประกอบการไทยจึงถูกชักชวนให้มีการขยายการลงทุน จนกระทั่งเกินความต้องการ ประเทศก็เลยเกิด เกิด เกิดการขาดดุลบัญชีเดินสะพัดค่อนข้างมากนะคะ แล้วก็บริษัทเอกชนก็มีภาระหนี้สินมากนะคะ แต่ปัจจุบันนี้บริษัทเอกชนต่างๆมีการ มีการปรับตัวนะคะ มีการ กู้หนี้ยืมสินในรูปของ currency เนี่ยน้อยลง มาเป็นการกู้ในรูปเงินบาทมากขึ้น แล้วก็มีการปรับโครงสร้างหนี้สินต่อทุนเนี่ยลดลงก็คือกู้น้อยลง แล้วก็ใช้ส่วนทุนตัวเองมากขึ้น ก็คือบริษัทมีการเรียนรู้ก็มีการปรับตัว ถือว่า เหตุการณ์ต่างๆมันได้เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยแตกต่างจากในอดีตค่อนข้างมาก ถือว่าเป็นพัฒนาการที่ดีของการปรับตัวของบริษัทจดทะเบียนไทยนะคะ
ค่ะ คาดการณ์เงินการลงทุนหุ้นมีการปรับตัวยังไงบ้างคะ
เอ่อต้องบอกว่าหุ้นปัจจุบันนะคะ หุ้นของปัจจุบันกับในอดีตมันก็แตกต่างกัน ในอดีตถ้าเราดูหุ้นส่วนใหญ่ที่ ที่ เอ่อ มีผลกำไรในตลาด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากกลุ่มธนาคารพาณิชย์ กลุ่ม property เป็นหลัก แต่ปัจจุบันเนี่ยกำไรของตลาดมันถูกกระจายตัวไปในกลุ่มของสถาบันการเงินประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กลุ่มพลังงาน สื่อสารนะคะ property มันถูกกระจายค่อนข้างดี กำไรตลาดมันมีการกระจายตัวที่ดีกว่าอดีตค่อนข้างมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย ใน ในช่วงนี้เนี่ยการขับเคลื่อนของดัชนีก็จะถูกสลับกลุ่มได้นะคะ เดี๋ยวถ้าสมมติว่าพลังงานดี หุ้นพลังงานก็จะมานะคะ กลุ่มธนาคารพาณิชย์ถ้าดีก็จะสามารถช่วยกันสลับปรับเปลี่ยนหุ้นนะคะในการขับเคลื่อนดัชนีได้ดีกว่าในอดีตนะคะ
หากมองไปในอนาคต หลายฝ่ายยอมรับว่ายังคงมีความเสี่ยงอยู่บ้าง แต่ทั้งนี้ต้องติดตามนโยบายเศรษฐกิจ การแก้ไขปัญหาประเทศ ว่าทิศทางจะเป็นอย่างไรต่อไป ปีที่ สิบแปด ร่องรอยที่เหลืออาจจะถูกลบออก หรือเพิ่มขึ้นก็เป็นไปได้เสมอ